เป็นรุ่นแรกที่เพาะนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ย นะครับผม <coughs> อันนี้เริ่มโตแล้วนะครับผม อันนี้อยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการไม่เยอะนะครับ ก็เพาะประมาณ 1-2 คู่นะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ เพาะแบบเลียนแบบธรรมชาติ ครับผมก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมพามาเบิ่ง ปลาดุกนะครับ ผมที่เพาะเองนะครับ ผมปีนี้เพาะอยู่2รุ่นนะครับ ผมก็ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ ผมที่เลี้ยงไว้นะครับ รุ่นหนึ่งก็ อยู่ตรงบ่อดินด้านหลังนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วอีกรุ่นที่2ก็คือจะอยู่ในบ่อนี้นะครับ ผมแต่รุ่น2นี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ รุ่นหนึ่งก็ เก็บไว้เลี้ยงอยู่ประมาณ 300-400 ตัวนะครับ รุ่น2นี้ก็ น่าจะอ่างละประมาณ100 ถึง 200 ตัวนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ปลาดุกที่เพาะเองนะครับ แล้วก็เก็บไว้เลี้ยงเองนะครับ อายุประมาณ1เดือนนะครับ แล้วก็ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ ผมจะโตๆขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาให้อาหารนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เลย มันจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับ ผม อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับที่ เพาะ นะครับ ผมที่เพาะเองนะครับ ช่วงนี้ก็พายุนะครับ พายุเข้านะครับ ผมก็เลย พวกกบพวกปลานะครับ หรือสัตว์น้ำก็จะไม่ค่อยกินอาหารหรือกินอาหารน้อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แยกไซส์นะครับ ไม่ได้แยกไซส์หรือแยกรุ่นนะครับ ก็ยังมีตัวที่ โตก็มีนะครับ ตัวเล็กอยู่ก็ยังมีนะครับ ผมเพราะนั้นก็ ถ้าเกิดใคร เลี้ยงจริงจังก็ควรแยกนะครับ ถ้าเกิดใครเพาะเนาะนะครับปลาดุกอายุประมาณ3 สัปดาห์หรือ1เดือนนะครับ ผมเราก็สามารถแยกนะครับ แยก ไซส์ออกมาเลี้ยงหรือแยกขายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แยกนะครับ ตั้งแต่เพาะก็คือ ที่เหลือไว้นะครับ ผมเหลือไว้มันก็ จะอยู่รวมกันนี้บ่อนี้น่าจะประมาณ100นะครับ ประมาณ101นะครับ ผมที่เลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อนะครับ อันนี้เป็นลูกปลาช่อนนะครับ ที่ตักขึ้นมานะครับ ผมก็ประมาณเกือบ100นะครับ เกือบ100ตอนนี้ก็ฝึกกินอาหารนะครับ บางตัวก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับ ผม อาจจะไม่เห็นนะครับ มันสะท้อนแสงนะครับ มันก็มีบางตัวที่กินอาหารแล้วนะครับ มาดูบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวลองหว่านอาหารนะครับ บ่อนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ200นะครับ บ่อนี้นะครับ ที่เก็บไว้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไซส์ก็ยังมีไซส์ทั้งตัวโตตัวเล็กนะครับปะปนกันไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้แยกไซส์เนาะ นะครับ อันนี้อายุประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนนับแต่เพาะนะครับ ถ้าใครดูคลิปที่ผมเพาะนะครับในปีนี้ก็จะเห็นนะครับ ก็เพาะอยู่3อ่างนะครับ3อ่างเนาะนะครับ ก็ตอนที่เพาะใหม่ๆก็ตัวนี้นะครับ หลังจากฟักออกมาเป็นตัวได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ หลังจากให้ไข่แดงก็ฝนตกนะครับ ฝนตกต่อเนื่องกันตลอดนะครับ 3-4 วันก็ทำให้ปลาดุกบางส่วนนะครับน็อกนะครับน็อกน้ำฝนตายนะครับ ก็จะมีทำให้เหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็เหลือพอได้เลี้ยงนะครับ เหลือพอได้เลี้ยงเนาะ นะครับ เพราะว่าไม่ได้มุงหลังคานะครับ เป็นมุงสแลนแบบนี้นะครับ ผมเพราะว่า เป็นบ่อที่ใช้เพาะกบนะครับ อันนี้ก็เหลือไว้นะครับ เหลือไว้ พอได้เลี้ยงได้ดูได้เลี้ยงไว้ประกอบอาหารเนาะ นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการไม่เยอะนะครับ ก็เพาะประมาณ 1-2 คู่นะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ เพาะแบบเลียนแบบธรรมชาติก็คือฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมน ปลาดุกพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ปล่อยลงในบ่อนี้เลยนะครับ ผม รุ่งเช้านะครับปลาดุกไข่แล้วก็จับพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ ก็ปล่อยให้เขาฟัก ในบ่อนี้เลยนะครับ ผมแล้วก็เลี้ยงในบ่อนี้เลยนะครับสำหรับชุดที่2เนาะ นะครับ จะมี รอดอยู่นะครับ ก็ประมาณเกือบ200-300นะครับบ่อนี้นะครับ ที่เหลือเลี้ยงไว้นะครับผม เดี๋ยวไปดู ตัวที่เลี้ยงไว้ชุดแรกนะครับเดี๋ยวให้อาหารตัวนี้อีกนะครับ อย่าหว่านให้ครั้งเดียวนะครับพวกปลาดุกหรือกบนะครับหรือลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่าถ้าอาหารเหลือนะครับ มันทำให้น้ำเสียแล้วส่วนมากปลาดุกเป็นปลาที่กินตะกะนะครับ ถ้ากินเยอะมันก็จะไปอืดที่ท้องนะครับ อาหารไปอืดที่ท้องนะครับ โดยเฉพาะปลาดุกเล็กเนาะกับปลาดุกอายุ 1-2 เดือนนี้นะครับ ช่วงนี้ยังให้อาหารเม็ดอยู่นะครับ ผมอาหารปลาดุกนะครับ อาหารเม็ดเล็กนะครับ ถ้าครบ1 เดือนแล้วนะครับ ผมส่วนมากก็คือ ให้อาหารที่ทำเองนะครับ ผมก็ถ้าเกิดใครติดตามนะครับ ผมจะทำอาหารนะครับทำอาหาร ให้ปลาดุกเองนะครับ อันนี้มาดูปลาดุกนะครับ อายุเดือนครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกที่เพาะนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ผม <coughs> อันนี้เริ่มโตแล้วนะครับ ผม อันนี้อยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาให้อาหารเม็ดนะครับ เพื่อมาถ่ายให้ดูนะครับ ปกติก็คือใช้อาหารที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ผม ตัวก็ค่อนข้างโตก็มีตัวโตกับตัวเล็กปะปนกันไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้คัดแยกนะครับ เห็นตัวไหนโตก็จะโตมากนะครับ อันนี้อายุ เดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งนับแต่วันเพาะนะครับ นับแต่วันเพาะ นะครับ ก็กินอาหารค่อนข้างเก่งแต่ช่วงนี้มันฝนตกนะครับ บรรยากาศก็ยังครึ้มฝนนะครับ ฝนตกตลอดนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ผมอันนี้ตอนเช้าก็ยังตกนะครับเพิ่งหยุดนะครับเพิ่งหยุดเนาะ นะครับ ก็ตั้งแต่เพาะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับปลาดุกเนาะมัวแต่ ถ่ายกบกับลูกอ๊อดนะครับ ผมหลายท่านก็สอบถามนะครับ ว่าปลาดุกที่เพาะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้มาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ผม ตัวโตก็มีนะครับเนี่ยตัวโตมากก็มีนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ต้องการเพาะแล้วก็ทดลองเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงทดลองอนุบาลดูก็ ลองดูได้นะครับผมกลับไปดูคลิปที่ผม เพาะนะครับเพาะพันธุ์ปลาดุกนะครับแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับผมก็แค่ฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดฮอร์โมน ปลาดุกพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ ปล่อยนะครับให้เขาผสมพันธุ์เองรุ่งเช้าแล้วก็จับออกนะครับผมแล้วค่อยมาอนุบาลนะครับอนุบาลในบ่อปูนอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับผมแล้วก็ย้ายลงมาบ่อดินนะครับ ลงมาบ่อดินบ่อนี้นะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่ ย้ายลงมาบ่อดินนี้ก็คือปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับผม ปล่อยไว้แบบนี้เลยมันก็มีตัวที่ตัวโตตัวเล็กนะครับแค่มีกินกันก็มีนะครับ ส่วนมากตัวโตก็กินตัวเล็กนะครับช่วงปลาดุกเล็กนะครับตัวไหนตัวโตก็จะโดดกันมากนะครับโตแล้วก็มีนะครับโตมากนะครับตัวไหนโตมาก นะครับ อันนี้ก็บ่อนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณที่400-500น่าจะได้นะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเลี้ยงไว้เนาะ ถ้าเราอนุบาลดีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องฝนเรื่องน็อกน้ำนะครับมันก็จะ ค่อนข้างรอดเยอะนะครับปีนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องปลาดุกน็อกน้ำนะครับเพราะตอนที่วันที่เพาะนะครับหลังจากเพาะเสร็จก็ฝนตกตลอดนะครับผมทำให้ ปลาบางส่วนมันน็อกน้ำตายนะครับนั่นก็เหลือ อยู่บางส่วนนะครับแต่ละปีก็จะเพาะอยู่ประมาณ 1-2 รุ่นนะครับเพาะไว้เพื่อ เลี้ยงเองนะครับเลี้ยงเองนะครับซะมากกว่านะครับ ก็มีบางส่วนก็แบ่งขายก็มีนะครับกรณีถ้าเกิดมันมีเยอะก็จะแบ่งขายนะครับ ไม่ได้เพาะแบบขายเป็นอาชีพนะครับเพราะว่า แค่เพาะแล้วก็เลี้ยงนะครับแล้วก็ทำเรื่องกบด้วยนะครับแล้วก็ทำนาทำสวนทำไร่เลี้ยง พวกปลาเลี้ยง วัวเลี้ยงอะไรไปด้วยนะครับก็เลยยังไม่ค่อยมี โอกาสหรือมีเวลาในการ ทำแบบจริงจังก็คือทำไปเรื่อยๆทำทุกอย่างแต่ว่าทำอย่างละเล็กละน้อย นะครับทำไว้เพื่อเลี้ยงซะส่วนใหญ่นะครับไว้ทำอาหารเป็นหลักนะครับ ส่วนอาหารที่ใช้หลักๆนะครับช่วงปลาดุกอายุ ต่ำกว่า1เดือนก็ส่วนมากก็คือจะใช้อาหารเม็ดนะครับส่วนปลาดุกตั้งแต่อายุ1เดือนขึ้นไปนะครับตั้งแต่วันเพาะเนาะนะครับก็จะให้อาหาร แบบทำเองนะครับอาหารทำเองซะส่วนใหญ่นะครับที่ใช้พวกกากถั่วเหลืองนะครับกากถั่วเหลืองปลาป่นพวกนี้พวกลำละเอียดนะครับมาผสมแล้วก็ใส่ถังไว้นะครับก็กลับไปดูคลิปได้นะครับคลิปสูตรการทำอาหารนะครับปลาดุกแบบลดต้นทุนนะครับที่ผมทำไว้นะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างโตนะครับ ในบ่อนี้ก็จะมีพวกหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับที่เอามาไว้ก็มีนะครับ เราก็จับทานได้นะครับหอยเชอรี่นะครับเลี้ยงไว้ด้านนอกนะครับด้านนอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับก็จะมีพวกหอยพวกอะไรด้วยนะครับผมก็อีกสระก็จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับอีกบ่อก็เป็นพวกปลาดุกนะครับก็จะมี หอยขมบ้างนะครับก็ที่เอามาเลี้ยงไว้นะครับก็อีกบ่อนะครับก็ บ่อก็มีอยู่ บ่อใหญ่บ่อหนึ่งนะครับประมาณ1ไร่แล้วก็บ่อขนาดเล็กนะครับ ประมาณ1บ่อแล้วก็ บ่อประมาณ8 คูณ 5 เมตรนะครับก็ประมาณ2บ่อนะครับ 2-3 บ่อนะครับก็ ส่วนมากก็จะมีบ่อเล็กบ่อน้อยนะครับทำสระไว้นะครับไม่ได้ทำบ่อใหญ่นะครับก็มีสระใหญ่ไว้สำหรับ เลี้ยงพวกปลากินพืชนะครับผมไว้อยู่นะครับส่วนปลาดุกนะครับที่ เพาะไว้เมื่อปีที่แล้วก็ยังเหลือนะครับสำหรับรับประทานแล้วก็แบ่งขายบ้างนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงสถานการณ์ อยู่ลำบากนะครับเชื้อโรคนะครับพวกโควิดอะไรนะครับเราก็ ไม่ค่อยอยากไปตลาดกันนะครับก็สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะนั้นก็คือ ได้จากพวกสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะครับเป็นอาหารนะครับพวกกบพวกปลาพวก หอยนะครับกุ้งหอยปูปลาพวกนี้นะครับผมประกอบอาหารในแต่ละวัน นะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับบางส่วนที่แวะเวียนนะครับมาซื้อเนาะ นะครับมาซื้อไปประกอบอาหารเพราะว่าหลายท่านก็ เท่าที่ถามก็คือไม่อยากไปตลาดนะครับก็เลย มาที่สวนนะครับก็แวะเวียนมาเยี่ยมยามถามไถ่นะครับก็มีนะครับมา ซื้อพวกกบพวกปลาไปประกอบอาหารก็มีบ้างนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับมา ให้อาหารปลาดุกนะครับก็เลยพามาดูนะครับปลาดุกที่เพาะไว้ในปีนี้นะครับผมว่าหลายท่านก็ สอบถามเข้ามาว่าเป็นไงนะครับปลาที่เพาะไว้นะครับผมก็ยังมีเลี้ยงไว้อยู่นะครับเลี้ยงไว้แต่ก็ไม่เยอะนะครับปีนี้จะ เลี้ยงไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ารอดไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เรื่องฝนนะครับเรื่องฝน นะครับช่วงเพาะมันก็ตายบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังพอมีได้เลี้ยงพอได้ทานนะครับก็สำหรับครอบครัวเล็กๆก็ถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ 400-500 ตัวก็เลี้ยงไว้ก็กินได้ตลอดทั้งปี นะครับ ถ้ามีเศษอาหารเศษอะไรแล้วก็มาให้ได้นะครับมาให้ได้เนาะ นะครับพวกปลาดุกพวกนี้นะครับ เลี้ยงในพื้นที่แคบๆนะครับอันนี้เป็น บ่อดินนะครับที่ใช้ตะข่ายเขียวล้อมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ล้อมตรงขอบด้านบนนะครับเพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่ มันคุ้ยเก่งนะครับมันอาจจะ คุ้ยดินคุ้ยอะไรแล้วทำให้ ตะข่ายเขียวเราเป็นช่องแล้วมันออกได้นะครับปกติก็ถ้าล้อมก็ล้อมด้านบนนะครับแต่อันนี้มันเป็นบ่อที่ เลี้ยงลูกอ๊อดมาก่อนนะครับก่อนที่จะเอาปลาดุกนะครับลงมาอนุบาลแล้วก็เลี้ยงไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ก็เลี้ยงง่ายนะครับปลาดุกนะครับท่านใดสนใจก็ทดลองเลี้ยงดูนะครับผมเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายเนาะปลาดุกเป็นอีกสัตว์ ชนิดหนึ่งนะครับที่เลี้ยงง่ายแล้วก็รับประทานง่ายนะครับผมก็เลี้ยงประมาณ2 เดือนก็เริ่มทำอาหารได้แล้วนะครับผมสำหรับปลาดุกเนาะ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีโอกาสมาให้อาหารนะครับก็เลยมาถ่ายนะครับให้กับหลายๆท่านนะครับที่คอยติดตามเรื่องการเพาะปลาดุกการเลี้ยงปลาดุกนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวปลาดุกโตนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ชมนะครับหรือใครเคยดูคลิปที่ผ่านมาก็จะเห็นอยู่ตลอดนะครับผมการทำอาหารนะครับแบบลดต้นทุนนะครับให้กับปลาดุกนะครับมันก็ช่วยประหยัดค่าอาหารลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปทดลองประยุกต์ใช้ดูนะครับผมสัดส่วนอาหารครับผมก็บอกไว้ตรงนั้นแหละนะครับสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับเราสามารถกำหนดโปรตีนได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ